สวัสดีค่ะ รถพุ่มพวงผลไม้ผักสดนะคะ อันนี้แตงโมลูกใหญ่ค่ะ แตงโมพี่น้อง แตงโม ใครอยากกินแตงโมมาเด้อ ส้มน้ำตาลหวานๆ จ้า ส้มน้ำตาลหวานๆ ส่องหาคือส่องหาเห็ดละโงกเลยพี่น้อง <laughs> ให้เจ้าก็ไปไต่หาคือเห็ดละโงก ไต่เห็ดละโงกเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ อันนี้ 6 ทุ่มเลยพี่น้อง แอปเปิ้ลฟูจิหวานกรอบ อร่อย อร่อย มีพุทรา มะทัน บ้านเรามะทัน พูดให้สุภาพหน่อย <laughs> พุทรา ส้มน้ำตาลหวานๆ แอปเปิ้ลฟูจิหวานกรอบนะคะ มาส่งกำลังใจให้ด้วยค่ะ เห็ดก็มีเด้อพี่น้อง เห็ดก็มี อันนี้ตังโอนะคะ ตังโอ ถั่วพูก็อ่อนอ่อน ถั่วพู ถั่วพูสวยๆ เนี่ย อันนี้น้ำเต้าทอง <laughs> สองลูก 10 บาทพี่น้อง แต่ลูกใหญ่ๆ 10 บาท 10 บาท หาคอนเทนต์เด้อพี่น้องเอ้ย ผลไม้พุ่มพวง ผลไม้บวกผักสดรสพุ่มพวง นี่ก็มะนาวแป้นบ้านแพ้ว น้ำหลาย อันนี้มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่ง ฝรั่งนะคะ มะม่วงสุกจ้า มะม่วงสุก กะหล่ำสวยสวย เพิ่งจะทำเสร็จนะคะ เพิ่งจะทำเสร็จ ทำทั้งวันเลยยายจำลองวันนี้ ตั้งแต่เที่ยงมา จนถึง 6 ทุ่ม <laughs> งานหลายพี่น้อง งานหลาย ทำอยู่บ้าน หลายอย่างทำ ทำแต่เที่ยงจนฮอดปานนี้ล่ะเนี่ย เฮาก็เซา ผลไม้ผักสดรสพุ่มพวงนะคะ โอ้ ยุงก็หลายพี่น้อง หาคอนเทนต์แล้วบ่น้อ ยุงมาหลายแต่เนาะ กินแน่ กินแน่อยู่ คะน้าถุงละ 10 บาท 10 บาท ทำเสร็จเรียบร้อยค่ะ สวยงาม หาคอนเทนต์เด้อพี่น้องเด้อ ผักสดรถพุ่มพวงกัน แตงร้านแตงกวาก็ถุงละ 10 บาท 10 บาท หอมแดงกระเทียมก็ราคาเดิม หอมแดงหอมแขกพี่น้อง หอมแขกหอมใหญ่ หอมแดงศรีสะเกษยังบ่ได้ออกมา ปีใหม่พุ้นละ คนเฮาก็แล้วข้าว ออกมาก็แพง แต่ออกมาก็สิ 3 โล 100 4 โล 100 5 โล 100 อยู่ดอกหวา ยามมันก็ได้ เดี๋ยวก็ถูก ฮอดเวลามันก็ถูก ถูกคราวเดียว ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงค่ะ ถุงละ 10 บาท 10 บาทนะคะ แล้วแต่สถานที่นะคะ 10 บาทก็เฮ็ดปริมาณลดลงมา 20 บาทก็เพิ่มขึ้นไป ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ พรุ่งนี้เช้าออกขาย 2 โมงเช้าจ้า บางวันก็ออกตี 5 แล้วแต่จุดหมายปลายทาง อื่นก็ขายแถวกิ่งแก้วลาดกระบังพุ้นล่ะพี่น้อง บ้านคนหลาย โรงงานหลาย ซอยหลาย ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ หาคอนเทนต์พี่น้องเอ้ย 8 นาทีเด้อ หาคอนเทนต์ จ่ำลองก็ทำงานเอาก็แล้ว ส่องไฟหาเอา <laughs> เปิดไฟหลังคา หม่องใดมันบังก็เอาไฟส่องเอา ฝาท้าย ฝาท้าย แต่บ่ได้เปิดไฟรถ ขี้คร้านขึ้นรถ ไฟฉายส่องเบิ่ง ไฟโทรศัพท์ล่ะพี่น้อง หาคอนเทนต์เนาะพี่น้องเอ้ย ดูมะเขือที่สวยงามมากเลย 10 บาท 10 บาท แต่เห็นก็อยากโลดเด้ ซุปมะเขือก็ได้ ไชเท้าก็ถุงละ 10 บาท 10 บาท เขือเปราะเขือยาวถุงละ 10 บาท แตงร้านแตงกวาถุงละ 10 บาท 10 บาท ผลไม้ผักสดรสพุ่มพวงนะคะ ดูคะน้าสิคะ มัดละ 10 บาท 10 บาท ผลไม้ผักสดรสพุ่มพวงนะคะ ห้อยเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ส่องไฟ หม่องนี่ส่องไฟ มะนาว มันฝรั่ง แอปเปิ้ลฟูจิหวานกรอบก็มี มะทันนะคะ มะทัน พุทรา พุทรา คนไทยเรียกพุทรา ยายก็เรียกถืกซ้ำบ่บุ ยายก็บ่แม่นคนไทยเนาะ ยายเป็นคนอีสาน นี่ส้มน้ำตาลหวานๆ ค่ะ น้ำตาลหวานๆ ออกค่ำๆ เด้อพี่น้อง อยู่ทางใต้ในๆ มะขามป้อมเนี่ยนะ <laughs> มะขามป้อมก็มีด้วยนะคะ มีมะขามป้อมด้วยจ้า น้ำเต้าไปแกง ไปนึ่ง ไปผัด ไปทอด ชุบแป้งทอด ตังโอ กินแก้ความดัน 10 บาทพี่น้อง พายเซ่พุ้นน่ะ ถุงละ 10 บาท พายเซ่ ขอบคุณมากๆ ค่ะ